บทที่14บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมาย,ยังพัควาสักเกสุวิหรารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัติหิพิคุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิเท่าสหิจะโลกกะภาตุหิเอวตตาเยภูยเยนสันนิปติตาหนติพัควันตังทัศนายพิขุสังคัญจะกอัตโขจตุนังสุทธาวาสก,กายิกานังเทวานังเอตตาโหสิยายอางโข พระขวาัสเกสุวิหารติกปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคณสัพพิงปัจจามาเตหิพิขุสเตหิสเพเฮวะอรหันเตหิทัสหิจารโลกาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหอนติพระขวันตังทัศนายพิขุสังคันจะยันนูนะมยามปิเยนะพระขวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพระขวโตสันติเกปาเจกคขาถาภาเสยยาวมาติ อาตโขตาเทวตาเสยยถาปิมนามะพระวาปุริโสสมะทิตังวาหังภาษาเระยะภาษาลิตังวาาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุทธาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภระขวโตปุระโตปาตุระหังสุอาตะโขตาเทวตาภระควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัถังสุเอกมันตังปิตาโขเอกาเทวตาภระขวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสสิก มหาสามาัมโยปะวะนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมสมยังทักิตาเยวะอัปาราชิตสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภะควะโตสันติเกอิกมังคาถังอภา,าสติตตระพิกโวสมาทาหังสุจิตังอัตนโนชุกมักการสุสารถีวเนตานิฆะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัตโขอ,อาปาราเทวาตาภะควะโตสันติเกอิกมังคาถังอภา,าสิ เชตวาคีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมัเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุขันตาสุสูานาคาติอาตะโขอปราเทวตาพระววโตสันติเกอิกมังคาถัางอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตฆามิสันติอปายะปูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสสันติติอาตะโขพระวาภิกคูอามันเตศิเยปูเยนะพิขเว พระสุโลกตาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหนติตถาคตังทัศนายาภิขุสังขัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวันตานังเอตัปรามาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงเสยยถาปิมัยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตมัทนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวันตานังเอตัปรมาเยวะ เอวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตาะหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามิมิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิามาาาามามตังสุณธา,าสาทุก,กังมณนสิกโรธาาศิษามีติเอวามพันเตติโคเตพิกูภักขวาภักขวะโตปัจจโสสุงภักขวา,วขวาเอตับภะโวจะ ิโลกะมนุกัสสามิยะถาภูมิมาตธาสิตาเยสิตาคิาริคัพพรางหิปตตาสัมมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาที่สัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาอิโยปจ,จสเตยตาวาวเนกป,ปิละวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศสาสเสนระเตเฮวกายาสอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตตวาพุทธศาสนา เตสัมปาตุระหุยาหนังอามนุษสานะทัศนังอเปเกสตมะมัทคุงสหัสสังอัฏาสตริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุษสานะมัทธสุงอเปเกนันตมะมัทคุงทิสาสภาปุตตาอาหงตันจะสัพพังอภิญญายาวะวคิตวานัจขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกศสาสเสนระเตเอวกายาอภิกันตาเตวิชานาธาภิกขะเวเยวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปุพพโส ส, yup. ส, public, สัตสหัสสาวยขาภูมากปิละวัถวาอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนางชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนางสาตาคีราติสหัสสายขานานัตตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนาง อิเจเตโสระสสหัสสายขานานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสษิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางเสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางเสมิติงวนังกลุ่มภิโรราชใหโกเวปุลสันิเวสนังปิโยนางสตาสะหัสสังยขานางปายิรุปปาสติกุมภิโรราชใหโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจากที่สังราชาทตาตโถภาษาสติคันธพ,พานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัตสสะภาโวอินทมานามาภะลาอิพิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวนังทักกินันจากที่สังราชาวิรุลหโหตปปัสพพาสติกุมพันธานังอธิปฏิมหาราชายสศิโสปุตตาปิตัตสสะภาโวอินทมานามาภะลาอิพิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยสสิโน โมทะมานาพิกามุงพิกุลนังสมิตติงว่านางปัจชิมันจะที่สังราชาวิรูปโภปโภภาษาสตินาคานังอธิปติมาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสะภาโวอินทะมานามาภะไหลที่มันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกุลนังสมิตติงว่านางอุตรัญจะที่สังราชากุเวโรตปะสาาสติยักษานังอธิปติมาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสะภาโว วินทะมานามาะลายที่มันโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยักษ์สีโนโมทะมานาพิกามุงพี่กุนังสิมิติมะนังปุริมาทิสังท่าตาลโถทักคีเนะวิรุณะกะโกปัจฉิเมนะวิรูปโขปุเวโลตลังทิสังจาตาโลเตมหาราชาสามันตาจาตุโรทิสาทัาทันละมานาทังสุวนเนกะปิละวัถเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวันจะนิกาสัทามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจะวิปุโตสหะ จันทัโนกามาเสรษโธจะกินนกันธุนี้ันธุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาภูปัญจสิโคเจวติมพะรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิตติงวนางอาถาภูนาภาษานาคาเวสาราสหปัจาการภะรัสตะลาอาภูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตารถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขิสวิสุทธะจักขูเวหายาสาเตวนามชะปัตตาจิตตาลาสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตานาคราชานามสิทสุปันันโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันาสารณมกังสุพุทัง ชิตาวาชิระหัตเถนะสามุทังอาส,สุราสิตาพาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคษาเวปาจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจีสหสตัญจะพระิปุต,ตานาังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพรลิงเสนางราหุพัทธมุปา,าขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกูนังสม,มิติงวะนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโจจยศส,สาสหะเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายศสินโนทัเศเต,เตทสัสาาตากายาสัพเทนานตตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยศส,สิโนโมทมานาพิกพังพิกูนางสสมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตา นักขา,านิปรกิตาวาอาภูมันทะวะลาหกาวาสุนังวาสโวเสโธสักโปาคะปุรินทโถโธทเสเตทัศธากายาสพเพนานัตตะวณิโนอิทิมันโตชุดิมันโตว,วัน,นะมันโตยศส,สิโนโมทะมานาพิกามพิกูกนังสมิติเมนังอถาภาูสหภูเทวาชาลามาคัคคีสิขาทิวะอริตกาจะโรชาจะอุม,มาปุภะหมิภาศิโน วรุณาสหธรรมาจะาอาจุตตาจะาเนชากาสุริยะนุกิลาอาภูอาภูวัสวะเนสิโนทัศเ,เตทัสะากายาสัพเพนานาตัตตะวัน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกูนังเสมิติงวนังสมานามหาสมนานามานุสามานุสุตะมาขิทาปทูสิกาอาภูอาภูมโนปทูสิกาอาถาภูหาละโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาภูเทวายัสสิโน ทาเสเตทะสัา h า,ายาสัพเพนานัตตะวน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนวะันโตยักษศิโนโมทมานาพิกามงุงพิคูนางสมิตติวะนางสุกา,าการุมหาอารุณาอาภูเวคะน,นสสาสหะโอทาตะขยหาปามโมขาอาภูเทวาวิจักขนาะสั t h ามัตาหารักขชามาสมิสก,กาจยยัสสศิโนทานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติท้าเสตทะสัา h ายาสัพเพนานันตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยักษสิโน โมทะมานาพิกามุพิขุนังสิมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายัสสินโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาอาจาสวานิมานรติโนอาคูปะธาคูปรนิมิตาทะเสเตทัสากายาสัพเพนานตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสินโนโมทะมานาพิกามุพิขุนังสิมิติงวนัง สัพเทเรเทวนิกายาสัพเพนานัตตะวนิโนนามันวเยนะอคันชุงเยจันเยสติสาสหาปวุฒธ,ธาชาติมัคขีลังโอคาตินะมานาสวังพระเขโมฆาตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพัมมาประมัตโตจะพุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสภาฆา,าสมิติงวะนางสหัสสะพรมะโลกานางมหาพรม,มาพิติภุติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโส พระเศราอิสราอาภูปเจกะวัสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเทอพิกันเตสินเทเทเวสัพธรรมเกมาราเสนาพิกามิป,ปัสสะกันนหัส,สะมันที่ยังเอทะคันนะหะะพันทะทะราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิตะโกจีนังปิติตัตทะมหาเสน,นกันะหเสนังอเปสยิ ปานินาตาละมาหัจจะสลังกตาวานะเพระวังยะถาปวุสโคเมคโค,โคถฐานายันโตวสวิชุโกตะทาโสปจุทาวติสังกุโทอาศยังวเสตันจะสอบพังอภิญญายะวะวะกิตาวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวะเกศา,าสนระเตมาราเสนณาภิกันตาเตวิชานถาถภิกขโวเตจะอาตปะมกระลงสุตตวัพุทสะศาส,าสานังวีตะราเคหิป,ปก,การมุงเนสังลมมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่1ิมงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิธิมหากุนาปรามิตาปุญญาธิกรสัะสัมพันตรายะนิวารณสมัฏถสัพระวโตโอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสักทวติสมหาปุริสลกคณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะ อัฏุตรัสสตะมังคลานุภาเวนะฉับพันนัลังศิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัะปรมิตานุภาเวนะทัะอุปปารมิตานุภาเวนะทัะปรมัตตปารมิตานุภาเวนะสีรสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะขรลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะธรรมะขันทานุภาเวนะ นวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐงนขิกะมังคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัฏิญานุภาเวนะฉลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทาสาภะระญาณานุภาเวนะสพัญยุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาเวขานุภาเวนะสัพะปริตตานุภาเวนะรัตนรัตยสารานุภาเวนะตุยหังสพพโลคะโสกุปถวะทุกขโทมณสุปายาสาวิณสันตุ สพะอันตรายาปิวินาสันตุสพะสังกัปปะตุยหังสมิชันตุตีคายุตาตุยหังโหตุสตวสชะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปภะตาวะนะภูมิคังคามหาสมุทาอรักกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักษันตุปพระวตุสัพพระมังคะลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเต พระวัตุศัพท์พะมังขลังรักขันตุศัพท์พระเทวตาัพระธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพท์พระมังขลังรักขันตุสัพทพระเทวตาศพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตนักขตยักขปูตานังปาปักขะหะนิวารนาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังกทเวนักขตยักขปูตานังปาปักขะหะนิวารนาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังปัตเวนักขตยักขปูตานัง ปาปะหะนิวารณาปริตตานุภาเวนะอันตวาเตสังปัทเวบทที่16พัทเทกรัตะคาถาอติตังนานาวะเขเมยยะนัปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยยทาตีตัมปะฮีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัฏฐะตัฏฐวิปัสสติอสังหีรังอสังกุป,ปังตังวิธามะนุปะรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่กรอนแคลในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลุกโปรงเถิดอชเชว,วะกิจะมาตัปังโกชัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งณหนะิโนสังรัรเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมุชุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรต,ตะมะตันทิตังตังเวพาเทกร,รัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียติานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชานี้แล บทที่17อภินหะปจเวฆะคาปาทะชะลาธโมมหิตชะลังอนัติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธโมมหิตพระยาทิงอนัติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมมหิตมรณังอนัติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลาดจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมัสะโกมหิกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤษามิกลยาหนังวาปาปังวาตสัพทายาโทพระวิสามิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปเจเวขีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถอ